ก็โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไฮด้านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ที่ลงไปนะครับว่าขอคนดู สี่สิบ คนแล้วก็สิบสาม ไลค์นะครับ ก็ไม่ครบนะครับ ผ่านไป สอง วันแล้ว แต่ก็มีคนดู สิบสาม คนนะครับ ไม่มีคนกดไลค์เลยก็เสียใจนิดหน่อยนะครับ ก็นี่ครับ ก็จะมาแจกนะครับวันนี้ ก็จะเป็นหมัดซุปเปอร์หัวแมนนะครับ มาหกร้อยก็คือ max นะครับตันเลย แล้วก็ผล dark นะครับ ผมไม่รู้ว่าผล dark มันตกยุคยังนะ นะครับ แล้วก็นี่ครับดาบโอเด้ง แล้วก็ค่าพลังจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ ส่วนกีตาร์บุ๊กไม่ได้ฟาร์มนะไม่ไม่ได้ฟาร์มมาเราก็เอาไปฟาร์มกันเองได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของไอเทมนะครับอ๋อลืมบอกครับนี่เป็นผอมิงนะครับ ปิ้งไวๆนะครับ ส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมทั้งไอเทมทั้งหมดก็จะมีหกสิบสาม อย่างนะครับ ดาบจะมีสิบหกเล่มก็นี่ครับ ประมาณนี้เลย ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนของ ปืนนะครับ มีประมาณนี้เลย แล้วก็ ปืนนี่จะไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ แล้วก็ของพวกของตกแต่งนะครับ เพิ่ม stat มั้งครับ ไม่รู้เหมือนกัน ก็นี่ครับ จะมีประมาณนี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ สมบัตินะครับ น่าจะเป็นพวกผลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ก็ไม่มีผลแรงๆนะครับ ก็ก็ก็มีเยอะนะครับ สิบหกผล แล้วก็เป็นพวกของ drop จากพวก monster นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสี่ฮาคินะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เงินก็มี ยี่สิบสอง ล้านครับ แพ็กนี้มีอยู่ สี่หมื่น ส่วน เอ่อยังไงครับ Battle Pass ก็ไม่มีนะครับรหัสนี้ เลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ค่าหวยที่สองล้านห้าแสนนะครับ ก็รหัสนี้เอาไปฟาร์มอีกสักนิดหน่อยๆนะครับ ก็น่าจะไม่นิดหรอกครับ น่าจะฟาร์มยาวๆครับ ก็ไปถึงหกไอ้สองพันหกร้อยห้าสิบนะครับ ก็แค่อีกประมาณสองสามร้อยนะครับสามสองสองสามร้อยเวลครับ แล้วก็เอาไปฟาร์มแล้วก็ลั่นๆได้เลยครับ แบบ combo เลยครับทุกคน ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ